ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็เข้ามาอยู่ในช่อง สอง สี่ พี เค หนามเนยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นรอบส่งของวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะคะทุกคน นี่เลยวันนี้มีส่ง สอง ออเดอร์แน่นๆ จุกๆ นะคะ เป็นปีกล้วนทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูออเดอร์แรกกันเลยนะคะ ออเดอร์นี้นะ เป็นคู่หูคู่จิ้นทานคู่กันขาวไว้คูณสอง ก็จะมีอาโมนิซิโรทิปหนึ่งกระปุก แอลกูต้าอาโมนิหนึ่งกระปุกนะคะ คู่นี้นะ ห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรี Flash Express นะคะ บอกเลยว่า save เงินมากๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าจากปกติ ห้าร้อยแปดสิบ บาทเนาะ คุ้มมาก อันนี้ส่งลูกค้าที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ลูกค้าเจ้าเก่าเจ้าประจำกลับมาสั่งซ้ำนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าของไม่ดีลูกค้าไม่กลับมาสั่งซ้ำแน่นอน ออเดอร์ที่สองนะคะ ทุกคนเป็นเอ่อผิวกายขาวใสเซ็ต combo นะคะ ทุกคนก็คือมีอะไรบ้างก็จะมีแอลกูต้าอาโมนิหนึ่งกระปุกอาโมนิซิโรทิปหนึ่งกระปุก แล้วก็โสมควีนโกหนึ่งหลอดนะคะ บอกเลยว่าอยากมีผิวกายขาวใสจุกๆ แนะนำให้มาตำคู่นี้เลยเซตนี้เลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าอัดแน่นมากเลิศมาก แล้วก็ที่สำคัญคือเซตนี้นะคะ ทุกคนราคาเพียงแค่ แปดร้อยสี่สิบ บาทจากปกติ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ที่สำคัญส่งฟรีแฟตอีกต่างหาก คือ save เงินไปเลย หกสิบ บาทจ้า คือคุ้มมาก อยากมีผิวกายขาวใสมาตำนะคะ ทุกคนส่งลูกค้าที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่เลยก็ขอบคุณทุกออเดอร์ที่มาอุดหนุนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ